รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการวิชาเกินสัตว์โลกด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนรายการสาระดีๆแบบนี้ก็สามารถโอนมาได้ในบัญชีนี้เลยนะครับ episode นี้จากคุณนิตยา หกพันสามร้อยสามสิบสี่ นะครับผมขอเรื่องงูทะเลหน่อยครับพันอะไรก็ได้ งูทะเลนี่เอาจริงๆข้อมูลน้อยมากๆเลยนะครับรู้แต่ชนิดแหละแต่ข้อมูลส่วนตัวไม่ค่อยมี เฮ้ยงูว่ายน้ำมาไงวะเพื่อนจับออกไปดิโอ้โหอย่างเซียนเลยนะเนี่ย เหมือนเรียนมา <laughs> เอาเวียงไปทางโน้นเวียงไปทางโน้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้เวียงไปทางกูทำไม แพ้แตกเลยนี่ ถ้าพูดถึงสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูแล้วล่ะก็เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นสัตว์ตัวโปรดของใครหลายๆคนในที่นี้เลยก็ว่าได้ใช่ไหมล่ะครับแต่มันก็มีงูอยู่จำพวกหนึ่งนะที่อยู่บนบกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอ้ยเอากูลงน้ำสักทีเถอะโอเคอ่ะก็อย่างที่เห็นนะนะครับว่าน้องงูน้ำพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยถนัดเรื่องบนบกกันนะเพราะว่าร่างกายสรีระของน้องงูพวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงและพัฒนามาให้กลายเป็นงูน้ำแบบนี้มาหลายล้านปีแล้วอ่ะนะครับอืมถ้ามีเวลาวิวัฒนาการยาวอีกหน่อยกูคงจะเป็นปลาไปแล้วแหละ <laughs> อืม <laughs> โดยเฉพาะในแก๊งงูทะเลเนี่ยนะครับแทบจะเรียกได้ว่าอยู่ในน้ำตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะและชีวิตของน้องงูทะเลพวกนี้นะมันเป็นอย่างไรวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกก็จะพาเพื่อนๆไปดูชีวิตของพวกมันกันนะครับ และนี่ก็คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก season สี่ อี พี นี้ลงน้ำนะจ๊ะหนูๆ อืม ยังไม่รู้ตัวอีกนะยังไม่รู้ตัวอีกนะ อืมว้ายดอกโอ้ยกูเกือบโดนแล้ว เออ เฮ้อน้องถั่วงอกขอมีซีนหน่อยได้ไหม <laughs> ได้ข่าวว่ามึงไม่ใช่งูทะเลนะแหมหิวแสงตลอดเลยตัวนี้ และแล้ว อี พี นี้เราก็มาถึงเรื่องราวของสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูที่น่าสนใจอีกจำพวกหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าพวกงูทะเลนั่นเองอะนะเอาจริงๆนะคาดการณ์ว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ได้อยู่ติดชายฝั่งทะเลหรือว่าอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดทางภาคใต้ที่มีทะเลเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นงูกลุ่มพวกนี้เลยก็ว่าได้นะครับเหตุผลหลักๆนั่นก็เป็นเพราะว่าอีพวกนี้มันเป็นงูที่อยู่แต่ในน้ำจริงๆอะนะครับไม่ค่อยขึ้นบกเท่าไหร่อะนะจะว่าไปคนที่อยู่แถวชายฝั่งถ้าไม่ฟลุกจริงๆก็แทบจะไม่เจอเลยอะนะเอาเป็นว่าไอ้งูกลุ่มนี้เนี่ยคนเขาถือคติกันว่าไอ้คนที่อยากเจอเนี่ยไม่เจอไอ้คนที่ไม่อยากเจอเนี่ยเต็มๆเลยคำพูดนี้คุ้นๆนะเนี่ยอ่ะฝอยกันมาพอสมควรละมาเข้าสาระกันเลยดีกว่าเนาะก่อนอื่นเลยนะครับคำว่างูทะเลเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำที่เรียกจำกัดความแค่สำหรับงูชนิดเดียวนะครับแต่มันเป็นชื่อสามัญที่ใช้เรียกสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูกลุ่มหนึ่งที่อาศัยและดำรงชีวิตอยู่ในทะเลอย่างเช่นในพวกกลุ่มงูสมิงกลุ่มงูแสมกลุ่มงูชายธงเป็นต้นนะครับโดยที่กิจกรรมเกือบทุกอย่างในชีวิตของพวกงูพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะทำกันในน้ำหมดเลยนะครับรวมทั้งเรื่องอย่างว่าด้วยนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็ยังมีบางชนิดนะครับที่มันไม่ได้ทำทุกอย่างในน้ำนะงูทะเลนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงูที่อยู่ในวงย่อยของงูพิษเขี้ยวหน้านะครับอืมเพื่อนๆได้ยินไปไม่ผิดหรอกนะครับไอ้งูพวกนี้เนี่ยมีเขี้ยวพิษนะครับแล้วก็ปล่อยพิษได้รุนแรงสุดๆไปเลยด้วยซึ่งไอ้พวกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงูพิษกัดตายได้อยู่นะครับโดยพิษส่วนใหญ่ของงูทะเลเนี่ยจะเป็นพวกพิษ neurotoxin นะครับจะเป็นพิษประเภททำลายระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับใครที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ถูกหรือว่าส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็ตายได้อะนะชักแงกๆเลย <laughs> ก็ยังว่านะครับชีวิตและไลฟ์สไตล์ของงูพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเหยื่อและก็อาหารส่วนใหญ่หลักๆของพวกงูพวกนี้มันก็จะต้องเป็นปลานะครับโดยพิษของพวกมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตนะอืมเวลากัดปลาทีนึงเนี่ยปุ๊บแข็งทื่อเลยแข็งเพราะเป็นอัมพาตนะครับไม่ใช่แข็งเพราะมีอารมณ์อืมแล้วก็โดนแดกอืมก็ถ้าเป็นปลาตัวเล็กๆก็อย่างที่เห็นน่ะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆหน่อยเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในการที่พิษนั้นจะส่งผลต่อระบบประสาทพวกมันนะนะอย่างเช่นพวกไหลมอเล่เนี่ยต้องไฟกันนานอยู่ ถ้าพูดถึงไหลมอเล่กับงูทะเลนี่อาจจะเป็นมวยคู่เอกอะไรก็ว่าได้นะครับมีประเด็นกันบ่อยๆเห็นแบบนี้นี่อีไหลทะเลก็สู้นะครับดูดิงูกัดมันมันก็กัดงูคืนด้วยเห็นไหมโอ้ยคู่นี้ได้อยู่นะเนี่ยงัดออกมางัดโอ้โหออกมาจากรูแล้วนะครับปลาไหลโดนลากไปแดก งูทะเลนั้นเอาจริงๆแล้วมันก็มีทั้งงูทะเลแท้และก็งูทะเลเทียมนะครับคืองูทะเลแท้เนี่ยมันจะเป็นงูที่ทำอะไรก็ทำในทะเลหมดเลยนะส่วนงูทะเลเทียมเนี่ยก็ขึ้นมาบนบกบ้างหลอมแหลมอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะมีหลักเกณฑ์ยิบยิบย่อยๆแหละนะครับที่สามารถทำให้พวกเราแยกได้ว่างูตัวไหนเป็นงูทะเลแท้กับงูตัวไหนเป็นงูทะเลเทียมนะแต่พื้นฐานการแยกงูน้ำกับงูบกง่ายๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอ่ะนะครับก็คือดูเกล็ดตรงท้องอ่ะนะครับถ้าเป็นงูบกเกล็ดตรงท้องมันจะเป็นปล้องๆแบบนี้เห็นไหมเรียงกันสวยงามเป็นตับๆเลยซึ่งเกล็ดท้องแบบนี้ก็ทำให้งูพวกนี้มันเคลื่อนไหวบนพื้นดินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่งูน้ำไม่มีแบบนี้เนอะโดยเฉพาะในกลุ่มของงูทะเลแท้เนี่ยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยท้องของพวกมันนั้นจะแฟบลงเหมือนกับใบพายนะครับเกล็ดท้องของพวกมันก็เลยไม่มีแบบงูบกนะเวลามาอยู่บนบกก็เลยง่อยแบบที่เห็นนี่แหละโอ้ยคลื่นพัดกูมาติดลมทรายกูเหลืออย่างกันหนอนอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เสียชาติงูหมดเลยเว้นแต่ไอ้พวกงูทะเลเทียมนะครับอย่างเช่นพวกงูสมิงทะเลอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้ยังแอบมีเกล็ดท้องอยู่นะมันก็เลยเลื้อยบนบกได้ดีนะไอ้พวกนี้แอบมาวางไข่บนบกด้วยแหละทรยศล้อเล่นเฉยๆนะครับจริงๆแล้วงูสมิงทะเลก็คืองูทะเลแท้อีกชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่มันเป็นข้อยกเว้นนะนะกูนี่หลอกด่ากูฟรีนะอีโดกเอาก็มันจริงอ่ะแก๊งของงูสมิงทะเลเนี่ยยังมีอยู่ชนิดหนึ่งด้วยนะครับที่มันอยู่น้ำจืดนะอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์โน่นพวกงูทะเลเทียมก็อย่างเช่นพวกงูผ้าคีริ้วงูปากกว้างน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอีพวกนี้ก็เป็นงูน้ำแหละนะครับแต่หางของพวกมันยังอ้วนกลมอยู่นะไม่ได้อยู่ในทะเลถาวรเหมือนกับงูทะเลจริงๆอะนะจริงๆเจอไปทางน้ำกร่อยด้วยซ้ำนะครับโอ้ โหว่าไงพี่งูงวงช้างอีตัวนี้เป็นญาติกับงูผ้าขี้ริ้วนะครับแต่อยู่น้ำจืดโอ้ยเอาจริงๆถ้าจะให้พูดถึงเรื่องเกล็ดของงูทะเลเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายสายพันธุ์แล้วก็หลาย texture เลยนะครับที่น่าสนใจอะนะทั้งแบบที่มีมันวาววับแบบเหมือนปูกระเบื้องแบบน้ำๆอย่างนี้ก็มีฮ่ออย่างกับมังกรเลยเห็นไหมอ่ะแม่งจะเป็นคลิปเกล็ดงูไปละกลับมาที่งูทะเลแต๊ก่อนในเมื่อไลฟ์สไตล์ของพี่แกเป็นงูที่อยู่ในน้ำทะเลตลอดเวลาเนี่ยนะครับเออดังนั้น feature ร่างกายของพี่แกก็จำเป็นที่ต้อง adapt ในการอยู่ใต้น้ำอะนะที่เห็นชัดๆเลยก็คือหางแล้วก็ลำตัวที่แบนราบเหมาะสำหรับการพัดว่ายน้ำอะนะครับหรือจะเป็นรูจมูกที่มีผังผืดเหมือนกับฟองน้ำเอาไว้กันน้ำเข้ารูจมูกไงนะนี่แหละงูน้ำที่แท้ true ต้องติดเบ็ดด้วย <laughs> โอ้ห้าบาทสิบบาทมึงยังจะเล่น แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นงูทะเลแต่งูพวกนี้มันก็ยังจำเป็นที่ต้องขึ้นมาหายใจเอาอากาศบนผิวน้ำอยู่ดีนะครับแต่ขึ้นมาสูดอากาศเฮือกหนึ่งแล้วพี่แกก็รีบลงไปเลยนะครับเพราะบนผิวน้ำเนี่ยมันมีอันตรายลอยอยู่ว้า <laughs> โอ้โดนน้องออกขี้ไปแดกแต่การขึ้นมาหายใจในแต่ละครั้งของไอ้งูพวกนี้เนี่ยนะครับมันกลับลงไปอยู่ในน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับในบางสายพันธุ์เนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ได้ในน้ำถึงแปดชั่วโมงเลยด้วยซ้ำโดยไม่ต้องขึ้นมาหายใจอีกเนี่ยขนาดหลับในน้ำมันยังทำได้เลยเห็นไหม มึงไม่เกิดไปเป็นปลาเลยวะโอ้คุยกันมานานแล้วนะครับว่างูทะเลอย่างนั้นงูทะเลอย่างนี้เนี่ยถึงจะบอกว่างูทะเลพวกนี้มันเป็นงูที่อยู่ในน้ำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของชีวิตเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่ายน้ำเก่งเท่าปลาหรอกนะครับเอาแล้วงี้ละล่ายังไงวะเนี่ยคืองี้ครับงูทะเลส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันก็จะล่าตามแนวปะการังนะครับพวกมันจะคอยเอาหัวซอกซอนเข้าไปเช็คว่าในรูปะการังรูนั้นรูนี้เนี่ยมีปลาแอบนอนอยู่หรือเปล่าถ้ามีปลาแอบซ่อนอยู่ตามซอกตามหลืบเนี่ยพวกมันก็จับกินได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นอีไหลมอเล่เนี่ยมันชอบอยู่ตามรูในน้ำใช่ไหมล่ะก็เรียบร้อยอะนะครับแต่จริงๆก็มีงูทะเลที่กินแต่ไข่ปลาก็มีนะครับไม่กินพ่อแม่มันเนี่ยที่กำลังเอาหน้าคลูดอยู่กับหินเนี่ยกำลังกินไข่ปลาอยู่นะครับไม่ได้เล่นพิเรนอะไรไอตัวนี้จะมีชื่อว่า Turtle Head Sea Snake นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยตรงตัวก็คืองูทะเลหัวเต่านะครับเป็นงูทะเลแท้พิษเขี้ยวหน้าเหมือนกันแต่ว่าต่อมพิษของพวกมันเสื่อมไปหมดแล้วนะครับเพราะพฤติกรรมเนี่ยแม่งแดกแต่ไข่ปลา <laughs> ก็เลยไม่ยอมใช้พิษสักทีนะมึงแดกลูกกูซะเหี้ยนเลยโอ้โหนี่ขนาดปลายังไม่เกรงใจเลยเห็นไหม <laughs> ถึงงูสายพันธุ์นี้จะดูขี้เกียจแล้วก็มักง่ายไปหน่อยเนี่ยแต่จริงๆแล้วงูสายพันธุ์นี้เป็นมิตรกับปะการังนะครับในการที่พวกมันเล็มไข่ปลาออกไปจากตามแนวปะการังเนี่ยมันทำให้ปะการังโตแล้วก็สะอาดนะนี่ดู step พี่แกปั่นรูปลาบูน้อยซะก่อน โอ้โหรูเล็กนิดเดียวปลาตัวแค่นี้มึงก็ยังจะไปแย่งกินไข่เขาอีกโอ้ ถ้าพูดถึงงูทะเลเนี่ยนะครับประเทศแถบโซนที่มีแนวปะการังเยอะๆเนี่ยนะโอ้ชุกชุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียฟิลิปปินส์ประเทศไทยแล้วก็มีหลายที่จริงอะนะแล้วก็เจออยู่หลายชนิดด้วยโอ้เหี่ยวแบบนี้ไม่นับได้ไหมอย่างที่บอกเนี่ยนะครับคนอย่างเราอยู่บนบกเนี่ยถ้าไม่ฟลุกจริงๆก็จะไม่ค่อยได้เจองูทะเลพวกนี้หรอกนะเว้นแต่พวกนักประดาน้ำอะนะอ่า โอ้ยดีนะติดเหล็กแม่งกูขาดครึ่งแล้วนะน่ะปัจจุบันได้มีการค้นพบงูทะเลแล้วมากกว่า หกสิบ กว่าสายพันธุ์รอบโลกเลยนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นสิบกว่าสกุลโน่นนะนะไล่ที่อยู่ในวงย่อยของงูทะเลแท้พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่พวกมันจะเป็นงูที่ออกลูกเป็นตัวออกลูกในน้ำหมดเลยนะครับยกเว้นอีสมิงทะเลนะครับจะคาใจอะไรกับกูนักหนาวะเอาก็ทำตัวไม่เหมือนเพื่อนไหมในประเทศไทยเราเนี่ยพบงูทะเลมากกว่า ยี่สิบสาม สายพันธุ์แล้วนะครับโดยเฉพาะงูทะเลที่อยู่ในสกุลไฮโดรพิชเนี่ยนะครับเยอะเลยตัวที่กำลังลอยคออยู่นี้มีชื่อว่างูชายธงหลังดำนะครับเป็นสายพันธุ์โปรดของพี่เยียนเลยล่ะเพราะสีมันสวยมากๆเลยจริงๆกลุ่มของงูชายธงเนี่ยก็ยังมีอีกหลายชนิดย่อยเลยนะครับแต่โดยมากแล้วต่างชาติเขาก็จะเรียกรวมๆว่างู Yellow Belly Sea Snake กันแหละอีกสายหนึ่งที่เจอบ่อยในไทยก็คือกลุ่มของงูแสมรังนะครับอีพวกแสมรังนี่หลายชนิดเลยแหละไม่ว่าจะเป็นแสมรังท้องเหลืองแสมรังลายเหลืองแสมรังหัวดำแสมรังเกล็ดวาวแสมรังตะแปะตะโปโอ้ยจะบ้าตาย เอาจริงๆนะครับใน Google เนี่ยยังหารูปไอ้งูพวกนี้ได้ไม่ครบเลยนะข้อมูลมันน้อยมากๆเลยนะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยงูอ้ายงั่วเคยเห็นกันไหม <laughs> พี่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับเอาตรงและหลักเกณฑ์การจำแนกของแต่ละสายพันธุ์นี่ก็มีอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะดูหัวใหญ่หัวเล็กหัวเรียวหัวอู้นับเกล็ดก็มี <laughs> ในคลิปนี้พี่ขอไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากเห็นตัวเป็นๆก็ไปดูแถวแพปลาเอานะครับเพียบเลยโดยเฉพาะที่ระนองเนี่ยส่งออกขายต่างประเทศด้วยนะคือไอ้พวกนี้มันชอบหลงเข้ามาในอวนปลานะครับอ่ะและอีกสายหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยไอ้ตัวนี้เราแซวกันมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับนั่นก็คือไอ้พวกสายงูสมิงทะเลนั่นเองนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยเจองูสมิงทะเลอยู่สองชนิดนะครับนั่นก็คืองูสมิงทะเลปากเหลืองกับงูสมิงทะเลปากดำนะจริงๆไอ้พวกนี้ถึงจะดูสีเหมือนกันเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยแต่เวลาขึ้นบกสีพวกมันสามารถจำแนกได้อย่างชัดเจนพอสมควรเลยนะครับอย่างอีสมิงทะเลปากดำเนี่ยจะตัวออกสีน้ำเงินดำมันนะครับก็ยังว่าแหละเวลาอยู่ในน้ำสีมันจะเพี้ยนหน่อยๆนะครับแสงมันตกกระทบไม่ค่อยดีอีงูสมิงทะเลนี่ได้เปรียบงูทะเลชนิดอื่นๆนะครับเพราะมันเป็นงูที่ขึ้นบกได้สะดวกนะก็เลยขึ้นมาดื่มน้ำจืดได้ฟรีๆเลยนะครับในขณะที่งูทะเลชนิดอื่นๆเนี่ยขึ้นบกลำบากก็เลยจำเป็นที่จะต้องรอฝนตกแล้วค่อยอ้าปากงับน้ำฝนกินเอานะนี่มันปัญหาซีเรียสระดับชาติเลยนะครับถึงแม้ว่างูทะเลพวกนี้จะมีต่อมขับเกลือก็ตามทีเถอะนะครับแต่มันดื่มน้ำทะเลไม่ได้นะครับมันยังจำเป็นต้องดื่มน้ำจืดอยู่นะคือบางตัวรอฝนตกจนอดน้ำตายเลยก็มีนะครับโอ้กูละเจ็บหัว <laughs> ก็อย่างนั้นแหละนะครับชีวิตของงูทะเลเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปอ่ะเนาะในปัจจุบันนี้ก็มีงูทะเลหลายชนิดนะครับที่เข้าขั้นใกล้สูญพันธุ์แล้วแหละนะประเด็นหลักๆนั้นก็คงเพราะว่าถูกล่าไปกินนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยนะโอ้เหมาทีนึงยกเข่งเลยนะครับเอางูทะเลพวกนี้ไปแปรรูปกันนะนะเพราะว่านอกจากเนื้อจะเอาไปกินแล้วหนังก็ยังเอาไปทำเป็นเครื่องหนังได้อีกนะครับอืมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้รู้จักชีวิตและเรื่องราวของเจ้างูทะเลพวกนี้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับปัจจุบันนี้งูทะเลส่วนใหญ่เนี่ยจะมีข้อมูลกันแค่ข้อมูลทั่วไปหรือว่าข้อมูลโดยผิวเผินเท่านั้นแหละนะครับข้อมูลเชิงลึกจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะมากมายหรอกนะครับเพราะว่าชีวิตไอ้งูพวกนี้เนี่ยมันจับตาจับจ้องยากๆ มากๆเลย คือแค่จะถ่ายคลิปลงไปดูชีวิตมันในน้ำไม่ต้องฟลุกจริงๆถึงจะเจอนะครับหรือไม่ก็เป็นช่วงฤดูที่พวกมันมารวมตัวกันผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาแน่ๆก็ไปเจอที่แพปลานะครับเป็นศพกันไปแล้ว <laughs> โอ้ยก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าข้อมูลของงูทะเลพวกนี้จริงๆแล้วมันยังน้อยอยู่เลยนะครับในบางสายพันธุ์เนี่ยข้อมูลก็ยังไม่นิ่งเลยนะครับย้ายไปอยู่สกุลนั้นตัวนั้นย้ายไปอยู่สกุลนี้โอ้จำแนกอย่างงู้นจำแนกอย่างนี้อะไรเงี้ยปล่อยให้นักวิทยาศาสตร์เขาสรุปมาให้เราอ่านเข้าใจง่ายๆกันก่อนดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนโชคดีได้เจองูพวกนี้เป็นๆในธรรมชาติเนี่ยก็สุดยอดไปเลยนะครับถ้าใครเจอแล้วฝากทักถ่ายรูปมาให้พี่เยดูบ้างก็ดีนะครับ <laughs> พี่เยอยากเจอมากๆเลยแต่ไม่มีโอกาสก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนอะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ นะท้ายคลิปให้ดูจัดๆนะครับนี่คืองูทะเลติดเป้งนะครับ <laughs> มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่เห็นไหมหางนะครับหมดปมกันอยู่เนี่ย <laughs> งูเก่งกองมึงนี่ก็ไม่ว่างเว้นจากเรื่องพวกนี้เลยเนาะ